สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ท่านที่ยังไม่เคยใช้เครื่องสี่จังหวะนะครับ ตัวนี้เป็น Honda แท้นะครับ ไม่ว่าแท้หรือเทียมนะครับ ที่มีขายตามท้องตลาดทุกวันนี้นะครับ วิธีการใช้งานไม่ต่างกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากการใส่น้ำมันเครื่องนะครับ ช่องนี้เป็นช่องเติมน้ำมันเครื่องนะครับ สังเกตได้จากด้านข้างนะครับ ตัวนี้เปิดการใส่น้ำมันเครื่องนะครับ จะใส่อยู่ที่ประมาณ 100 ซีซีนะครับ 100 ซีซีนี่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ให้ลูกค้าเติมไปเรียบร้อยแล้ว ตั้งไว้ที่ระดับที่พื้นแนวราบนะครับ จะอยู่น้ำมันเครื่องจะอยู่ที่ตรงนี้พอดีนะครับ สังเกตดูนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องมือสองนะครับ จะอยู่ประมาณนี้อย่าให้ใส่เกินไปนะครับ ถ้าใส่เกินไป ผมเจอปัญหาที่เยอะที่สุดคือลูกค้าใส่ตามใจลูกค้านะครับ ใส่เยอะเกินมันจะดันออกทางรูระบายนะครับทำให้น้ำมันเครื่องดันออกมาเวลาเครื่องร้อนทำให้เครื่องร้อนจัดนะครับ เครื่องร้อนเกินไปนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เติมน้ำมันเบนซินนะครับ เติมน้ำมันเบนซิน จะมีลูกยางย้ำนะครับ ย้ำ2-3 ครั้งนะครับ แบบนี้นะครับ ดึงโช้คนะครับ แล้วทำการสตาร์ทเครื่อง ถ้าติดแล้วเอาโช้คคืนในตำแหน่งเดิมนะครับ จะเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยนะครับ ในการเลิกการใช้งานทุกครั้งนะครับ เป็นเวลานานถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้นะครับ แนะนำให้เอาน้ำมันเบนซินออกทั้งหมดแล้วนะครับ อย่าให้คาไว้ในถังนะครับ โดยการเทออกให้หมด แล้วสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ให้ดับเองนะครับ จะช่วยยืดอายุการใช้งานของผ้าปั๊มคาบูนะครับ ตามนี้นะครับสำหรับท่านที่มือใหม่นะครับ ฝากด้วยครับตู่เชียงใหม่ครับสวัสดีครับ